จากผู้สมัครมากมายทั่วประเทศ สู่เวทีที่เต็มไปด้วยความฝัน ความทะเยอทะยาน และการแข่งขันอันเข้มข้น เพราะนี่คือ The Next Boss การเฟ้นหาสุดยอดบอสที่ไม่ใช่แค่มีความสามารถ แต่ต้องแข็งแกร่ง มั่นใจ และพร้อมพิสูจน์ตัวเองบนเวทีแห่งโอกาส ที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับความลังเล ทุกโจทย์คือบททดสอบ ทุกภารกิจคือโอกาส ทุกการตัดสินใจอาจเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขามาที่นี่เพื่อล่าฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปต่อ ใครจะได้เป็น The Next Boss คนต่อไป ใครจะได้อยู่ต่อ และใครจะต้องไป เตรียมตัวให้พร้อม เกมออน
We go up. No giving up.
และนี่คือโฉมหน้าของ 30 คนสุดท้าย ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นจากผู้สมัครกว่า 1,000 คนในรอบออนไลน์ สู่รอบออดิชั่น Face to Face จนเหลือเพียงแค่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เรามาดูกันว่าพวกเขาจะโชว์ศักยภาพอะไรออกมาให้กรรมการได้เลือกเพื่อเป็น 8 คนสุดท้าย ในรายการ Reallity รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ เตรียมตัวให้พร้อม
The next boss, let's go. Oh, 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 oh. Step up, we are the boss. The next boss. The next boss. Let's go. Oh, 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 oh. Step up, we are the boss. The next boss. Let's go. The next boss. Let's go. Oh, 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 oh. Step up.
มีใครมาจากไหนกันบ้างครับไหน มีใครมาจากที่ไกลๆบ้างไหมครับ คิดว่าใครมาจากที่ไกลๆสุดลองยกมือหน่อยฮะ มีไหมเอ่ยไม่มีโคราชกับนครราชสีมา อ้าวก็คืออันเดียวกัน
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้ว สิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟัน แม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกัน
ถ้าเสียรักไป ฉันจะอยู่ยังไงเสียเธอ ฉันคงอยู่ไม่ไหว
ผู้อ้ายวอ 不要听见你真的说出口，再给我一点温柔。
และนี่คือรอบออดิชั่นครั้งที่ 1สำหรับกติกาในการคัดเลือกครั้งนี้ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะมีเวลาแสดงความสามารถคนละ 1 นาที แสดงทักษะที่ทำให้กรรมการประทับใจ หลังจากแสดงเสร็จกรรมการจะมีคำถามเพิ่มเติมสำหรับแต่ละคน เมื่อเสร็จสิ้นการออดิชั่นแล้ว ทุกคนจะต้องกลับไปนั่งเพื่อรอฟังผลประกาศ ว่าใครจะได้ไปต่อในรอบต่อไป Ready go!
วางแผนแบบต้องใช้แผนใหม่ๆเพราะเวลาเราเป็นเงื่อนไขเรื่องเวลาจำกัดเนาะก็แต่คิดว่ามันน่าจะออกมาสนุก
รายการนี้จะได้หาแบบเด็กๆใหม่ที่มันมีความสามารถออกมาแล้วก็ อนาคตจะได้เห็นเด็กๆพวกนี้มันทำงานในวงการบันเทิงนะครับผม
有前途的这个未来之星这样子。所以，我本身第一次参与这样子的这个类型的选秀节目，我觉得是挺有意思的。
ก็เชื่อว่าทุกคนมีความฝันในเรื่องนี้อยู่ แล้วก็รอโอกาส
ชื่อนางสาวปันธิตาสีแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกปัดค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ น้ำหนัก 44 กิโลกรัม ส่วนสูง 167 เซนติเมตรค่ะ
เป็น มะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่า คนอื่นอาจจะอยู่ได้มากสุดแค่3 เดือน แต่หนูแข็งแรงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแพดาศรีจันรัตน์ชื่อเล่นชื่อโฟ อายุ 17 ปีค่ะ ดนตรีคืออะไรรู้จักก่อน จงฟังที่จะสอนให้ดี อ่านหนังสือเรายังเริ่มด้วย A B C เมื่อร้องเพลงก็ต้องเริ่มด้วยโดเรมี โดเรมี
บีบอลสมประสงค์โชคเสดือนค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 21 ปีค่ะ อยู่กับไอ้แจ็คสองคนอะ ฟินปะ มึงชอบอะดิ เวลาที่มีแฟนคลับมาตามข้างใคร มึงชอบใช่ปะ ทำไม มึงมองหน้ากูทำไม
หลายคนคือเรารู้สึกว่า เหมือนเป็นความฝันของเด็กๆทุกคนนะครับ เราก็เลยรู้สึกถ้าเราเป็นโค้ชเราต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็เปิดทางแล้วก็ชี้ทางให้น้องๆทุกๆคน หวังว่าจะได้ช่วยเขาในอนาคตนะครับผม
มาดูแบบ หลังมอนิเตอร์ น้องๆแสดงศักยภาพต่างๆ หลายๆคนก็ทำออกมาได้ดีๆ หลายๆคนก็ ตื่นเต้นแหละ
สวัสดีครับฟีฟ่าธีรัตนาเทพรัตน์นะครับ ตอนนี้อายุ 18 ปีครับ เริ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสูง วัดได้หากใจถึง
วันนี้ก็จะโชว์ความสามารถพิเศษเป็นการแสดงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณแม่ ตายคากองขี้กองเยี่ยวขึ้นมาล่ะคะ สภาพศพคุณแม่ มันน่าอุจจาตาดีนะคะ <laughs> ตายคากองขี้
จริงๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ย บางคนก็ shine มาก shine แบบทะลุจอมาเลยอะไรเงี้ยเริ่มแบบว่า จากที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเห็นแบบว่าธรรมดาแต่ว่าสุดท้ายเขา shine ขึ้นจากการปลดล็อกอะไรบางอย่าง
รู้เพียงแค่ทำเพราะรัก ทำเพื่อเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้คนเดียวในใจที่รอ ไม่อาจยอมเสียเธอไปฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม
ถอดหน้ากากถอดหัวโขนหรือถอดเปลือกนอกออกมาให้หมดเปลือยมันออกมาให้หมดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เราจะเป็นใครก็ตามสุดท้ายแล้วว่าการเป็นตัวเองมันดีที่สุดแล้วมันก็จะทำให้เราอะ มีความสุขกับสิ่งที่เป็น
คนนี้ต้องได้เป็นนักร้องเราเข้าหวังเพราะว่าเราเห็นแล้ว
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาวันนี้ค่ะมา casting วันนี้
หนูเห็นถึงโอกาสค่ะ
คือหนูเป็นคนที่ชอบ musical มากค่ะตั้งแต่เด็ก แล้วก็รู้สึกว่ามันฝังอยู่ในใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไปออดิชั่นหลาย ๆ ที่ แล้วก็ได้แสดงแบบว่าละครเวทีมา ก็เลยอยากแสดงความสามารถที่ตัวเองมั่นใจออกไปค่ะ
ถ้ามีโอกาสมาเล่นบทหนึ่งคุณจะ อยากเล่นบทอะไรมากที่สุดแบบไหนครับ เป็นบทบาทอะไร
ถ้าเลือกบทได้ใช่ไหมครับ หนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรได้ดีโดยในบทที่ ใช้อารมณ์ ค่ะไม่ว่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตก็ได้ หรือว่าสามารถทำแล้วมันดีมากๆ
แล้วทำไมถึงเลือกอันการร้องเพลงถ้าเกิดเราไม่ได้มั่นใจในการร้องเพลง
เพราะว่าเพลงที่ผมเลือกครับมีความหมายที่อาจจะตรงกับตัวผม ผมเลยอยากสื่อให้กรรมการได้รู้ถึงความสามารถความตั้งใจของผมครับ
ถ้าเกิดได้แสดงหรือว่ามีงานแสดงชอบบทบาทไหนมากที่สุด
ชอบบทบาทนักเรียนมากที่สุดครับ
นักเรียน
นักเรียนใช่
เพราะ
ว่าตอนที่หนูอยู่ในช่วงมัธยมเนี่ยหนูมีความสุขกับมันมาก แล้วรู้สึกว่าทุกๆวันของหนูเป็นวันที่หนูมี happy มีความสุข alert กับมัน แล้วหนูทำตรงนั้นได้ดีที่สุด
So what are you selling now, or what are you, I mean, you say it's like selling something online?
Selling?
Yes.
Yes, in my own product.
Your own product?
Yes.
Oh wow, what kind of product is it?
Scrub skincare.
Skincare.
Yes.
You produce yourself?
Yes.
Wow.
ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าน้องเขา มีความตั้งใจข้างในแล้วก็เยอะมากอะ
ผมอะ skill ผมไม่ติดแต่ผมติดเรื่องบุคลิกเขานิดนึงคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง LGBT นะแต่ว่าความมั่นใจความแสดงออกรู้สึกว่าแบบการยืนท่าทางอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่มันน่าจะแบบพัฒนากันได้
แต่ว่าผมคิดว่าเขา เรียกบทที่ตัวเองทำได้ เท่านั้นผมคิดว่า มันต้องให้
ที่เสี่ยง
ใช่เพราะว่าเขาตอบที่ว่าเพราะว่าตอนนี้วัยตัวเองมีความสุข แต่ว่าผมรู้สึกว่าต้องแบบถ้าอยู่เป็นนักแสดงอยู่ต้องเป็น
เป็นได้ทุกวัย
talent มากกว่า เราจะแบบ challenge everything just like maybe you will meet in future not just only student.
ชัยพงษ์ชูใจครับ อายุ 24 ปีครับ สูง 175 น้ำหนัก 55 ครับ
ตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
หุยกระชุ่มกระชวยหัวใจ
เคยเป็นพระเอก MV เพลงวันที่ไม่มีเธอของก้อง .com ก็อยากมาเป็นบอสคนใหม่ ครับ
ชื่อยิมนะครับ กันกวีเพชรคง อายุ 19 ปี สูง 177 น้ำหนัก 65 ครับ วันนี้อยากจะมาเป็น Actor Boss ครับ
ผมเอริกอภิสิทธิ์ชินบุตรนะครับ เป็น BOI Ambassador 2024 ครับ หรือเป็น Ambassador ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพอินเตอร์ครับ
ผมราชันซับพลอยครับ หรือราชันครับ หรือเรียกสั้นๆว่ามินก็ได้ครับ เป็นชื่อเล่น ปัจจุบันก็เป็นศิลปินนักแต่งเพลงอิสระครับ จะเป็นสไตล์ป๊อปโซล R&B จะเป็นส่วนใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมต้าเจียห่าวหัวเจียวพอตเตอร์ครับ ผมพอตเตอร์ครับ อายุ 24 ปี สูง 178 เคยเล่นภาพยนตร์ของทางจีนครับผมเป็นหนังแอคชั่นต่อสู้ครับ เกี่ยวกับมวยไทยแล้วก็ศิลปะการต่อสู้จีน แล้วก็อื่นๆก็เป็น extra เป็นสตันแมนครับผมวันนี้ก็อยากมาเป็น Actor Boss ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อของขวัญนะคะ ตอนนี้ขวัญเป็นโมเดลอิสระ เคยมีไปเดินราว fashion week แล้วก็ fashion week ของประเทศไทย แล้วก็วาดรูปได้ด้วยเรียนวาดรูปมา
เธอตอบเราดิ เราเป็นแฟนกันนะเว้ย เธอเห็นเราเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ดีๆสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ
พี่เขามีความสามารถแต่เรายัง จับไม่ได้ในเรื่องของ inner คือในภาพจริงอ่ะมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งพออยู่ในมอนิเตอร์อ่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะนึกออกไหม
When we were young, let me photograph you in this light, in case it's the last time that we might be exactly like we were before we realized.
เฮ้ย หยุดเลยนะเว้ย ปล่อยตัวมินซะ ผมไม่อยากเจ็บตัว ฮ่า ฮ่า ไหวนะเว้ย
แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วว่าเป็นคนที่ วิ่งไปตามโจทย์ได้ดีที่สุด
เขาก็มีความพิเศษ มีความเป็นตัวของตัวเอง มันสวยงามอะแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะแบบว่า ร่วมสนับสนุน
อันนี้ก็คือเป็นงานที่ขวัญทำให้เอเจนซี่ค่ะ ได้รางวัล เหรียญทองแดงจากต่างประเทศ แต่ว่าเป็นในนามเอเจนซี่แต่ขวัญเป็นคนทำเองทั้งหมด เป็น gift set เป็นทั้ง accessory ต่างๆอิงจากลายนี้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานการวาดรูปของขวัญค่ะ เป็นวาดหมดเลยก็คือเป็น หนังสือภาพประกอบ
ต้อง balance ใจกับ สมองดีๆ เพราะว่าหลายๆหลายๆครั้งเราเจอคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์ คนนี้มี potential มาก เพราะเราก็มีจากประสบการณ์ของเราเราก็อาจจะดูออก แต่ว่า มันก็ต้องวัดด้วยสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเหมือนกัน
จริงๆ มารายการนี้คือไม่ใช่เฉพาะแค่นักร้องเท่านั้น นอกจากนี้คุณหวังว่าตัวเองในอนาคตอ่ะจะมีอะไรบ้างอยากทำอะไรบ้างอยากแชร์อะไรบ้างไหมครับผม
ครับแน่นอนครับคือนอกจากใน part ของการเป็นนักร้องหรือนักแต่งเพลงแล้ว ผมก็ยังสนใจในเรื่องของแบบแสดงด้วยหรือในแง่ของพวกรีวิวพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำพวกท่องเที่ยวหรืออาหารอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ขอเป็นไทยดีกว่าด้วยเวลาที่มันมีน้อย
โอเค
เฮ้ยฉลาดต่อ
ฉลาดเลย
ครูพัดไหมคะ
แก้ปัญหาได้ พี่ไหมครับ
ก็ทำทุกอย่างที่เป็นโอกาสทั้งหมด เอ็กซ่าก็เล่นโฆษณาเล่น cast หนังเล่นแบบมีโอกาสได้อยู่ค่ายแล้วก็ได้เล่นโปรเจกต์หนังกับจีนแต่ว่าตอนนี้ ติดปัญหาคือยังไม่ได้ on air ใช่ครับ
อยากถามว่าแล้วนอกจากบท stunt หรือ feel เนี้ยที่น้องถนัดอ่ะ น้องคิดว่าน้องอยากจะเล่นบทไหนอีก หรือเล่นบทไหนได้ดี
บทได้ดีคงเป็นบทตัวร้ายเป็นแบด
ถ้ามีโอกาสเราอยากให้แบบว่า ไปตรงนี้แล้วลองไปรวมกับอย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ขวัญถึงได้เอาเนี้ยมาให้ท่านกรรมการดูทุกคนค่ะเพราะว่ามันอาจจะแบบ passion อาจจะกลับมาตอนนี้ passion ในการวาดคือขวัญแบบ
มันหายไปนานคือเส้นที่ไปได้แบบ
จริงวันนี้ก็คือดูกรรมการแล้วเราเครียดมากๆเลย
แสดง
ชื่อสแตมนะคะแพรพันธประเสริฐค่ะตอนนี้ก็อายุ 18 ปีค่ะ
My name is Jun from Korea and I'm 25 years old and I worked as an actor in Korea for okay ครับ
Right away.
ก็ต้องตามศักยภาพตามหน้างานนะพูดกันตรงๆ ใครทำดีใครตั้งใจก็เอาไป
คนนี้เฮ้ยศักยภาพถึงมากๆ
โอเคครับ Thank you, thank you ครับ Thank you.
Thank you.
สวัสดีครับ ผมชื่อเคนนะครับ ผมเมื่อก่อนอยู่ที่จีน 15 ปีนะครับ แล้วก็อยู่ไทยประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ พูดได้4ภาษานะครับ จีน เกาหลี อังกฤษ ไทยนะครับ
我送你离开千里之外，你是否还在？
สวัสดีนะครับดิมนะครับมาจากขอนแก่นครับ ส่งตัวนี้นะครับเป็นผ้าไนลอนครับอย่างดีเลยครับนิ่มนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ส่งไปใส่นะครับก็สามารถกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อซันนี่ค่ะ So why did it take me this long to see that you're not worth my song? But now I know it's not worth that, not worth that, it's not worth that.
สวัสดีครับ ชื่อซานอายุ 16 อยู่ โรงเรียนพระวิทยาคมม.4 ครับ เรียนสายศิลป์ภาษาจีนนะครับ
ครับผม
กำแพงที่สูงมากๆ เราถ้าเธอน่ารักมากๆ เราก็ทุบให้ได้นะ
ครับผม
อะไรมันก็ไม่แน่นอน ต้องมากับดวงเหมือนกันนะบางที
ก็ลำบากใจนะครับ
ดีแลนด์
มีการ cast หนึ่งที่หนูไปแล้วผู้กำกับเขาพูดกันเดินมาพูดกับหนูเลยว่าเนี่ยแต่งชุดนี้มาได้ character เลยนะหนูก็เลยจำเลยว่าหนูจะแต่งถุงเท้าก็เป็นถุงเท้าเดิมหมวกเดิมกิ๊บเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดก็เลยเป็นชุดนี้
ก็เลยจะถามต่อเลย
ขอบคุณนะครับ
可以说中文。
哦，
啊，中文
เอา中文可以
说中文。
中文可以，没问题。哎，可以，
中文很好。可以可以可以。为什么你想要唱《千里之外》？
千里之外，对，刚刚那个唱的不好，我能不能再唱一下别的歌？可以吗？
可以啊，你唱个别的歌。
我唱一唱那个《爱我别走》。
啊，可以可以。
好，谢谢。
你不爱我，不要听见你真的说出口，再给我一点温柔。
可是我喜欢，很喜欢唱歌。
กดดันจัง
ต้องบอกว่าครอบครัวฐานะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำพาร์ทไทม์อะไรประมาณนี้ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะงั้นลองอีกแนวหนึ่งที่ไม่ใช่คนละแนวกับเมื่อกี้
I'm on the deep end, which is I drive and I never meet the ground.
ถ้างั้นถามว่าเราความฝันจริงๆของเราจริงๆอ่ะเราอยากจะทำอะไรที่มารายการเนี้ย
อยากลองทำหลาย ๆ อย่างอยากเป็นหลาย ๆ อย่างแบบ
เราเห็นภาพตัวเองยังไงอ่ะหมายถึงว่าถ้าเราได้เข้ารายการนี้เราคือเป็นนักแสดงเหรอหรือว่า
可能就某一个人吧。
สวัสดีค่ะ สายป่านธนวรรณนาซีค่ะ สูง 160 ค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ
เราชอบการแสดงเราแสดงเป็นอะไรปกติหรือว่าเคยทำผ่านการแสดงอะไรมาบ้างครับ
ก็จะเป็น MV หนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงแล้วหนูแบบอยากเป็นนักแสดงค่ะ อยากเป็นนักแสดงที่ได้เล่นหนังในแบบที่ตัวเองอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคือ
หนังฆาตกร
ชื่อแดนนะครับผมอายุ 19 ครับ สูง 187 ครับผม อันนี้คือน้ำเปล่าปกติ ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยไปซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าห้างสินค้าทั่วไปมันก็คือจะเป็นน้ำที่กล่องมาจากบาดาลใช่ไหมครับ อันเนี้ยมาจากเจ้าของเอเวอเรสต์
ถ้าอยู่ในวงการอยู่หน้ากล้องอะ skill ที่เรามีอย่างจริงมันคือพิธีกรเนาะความรู้สึก
สวัสดีครับ ผมชื่อโฟนะครับ อายุ 20 ปีครับ ผมอยู่นี่แหละครับปทุมธานีครับผมได้ยินมากรุงเทพครับ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉันจริงๆผมอยากเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นตลกด้วยว่าผมเป็นคนค่อนข้างแบบ energy เยอะแล้วก็พูดมากนิดนึงแล้วก็พูดอะไรไปเรื่อยครับ
Lead พร้อม XC พร้อม เตรียม 1 2 3 4 stand 1 2 3 4 cut 1 2 3 4 ร่วง 1 2 3 4 5 6 7 8
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย ให้เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เทควันโดคาราเต้นี่คือได้ระดับไหนครับ ด้วยชุดนี้มันทำอะไรให้เราดูได้หน่อยไหมครับ
โชว์ท่าทางได้ไหม
ได้ครับแบบตอนแข่งก็ได้ครับแบบ
ได้ครับ
ชุดเชีย ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับเมฆนะครับ นายธีรวัฒน์สุจริตธรรมครับ อายุ 21 ครับ สูง 186 ครับ น้ำหนัก 66 ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เรียนคณะ digital film ครับไม่เมืองกรุงมาปะมาปรุงเนื้อเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนอหัวใจ มันเป็นจะใดเต้นแหงแต่แต่ ไอ้กอยมองแลพอแลและมองน้องไปกันใหญ่กับปันแอบฮักบาดได้ตัวกึดจะได้บ่ฮู้ละเนอ ประมาณนี้ครับ
เออบางคนเขามี inner นะ แต่ยังแบบเอ้ยศักยภาพยังไม่ถึง แต่คนนี้เฮ้ยศักยภาพถึงมากๆ แต่ inner ยังไม่มา
แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่น แค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน แค่มีเธอทุกวันอย่างนี้ได้ไหม
ออฟนะครับ เอกลินลุ่งแกครับ อายุ 28 ปีครับ ความสามารถพิเศษก็จะเป็นพวกทักษะด้านกีฬาครับ ฟุตบอล วอลเลย์บอล ว่ายน้ำ แล้วก็ บาสเกตบอล แล้วก็มีทักษะการยิงปืน แล้วก็มวยไทยด้วยครับ
สวัสดีครับผมจอชเตสึนะครับ เป็นคนไทยอเมริกันครับ มาอยู่ที่ไทย 8 ปี แล้วก็ปัจจุบันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็ เป็นศิลปินในค่ายเพลงครับ
สวัสดีนะครับ ชื่อไปเปอร์ครับคณพัฒน์สันตินรครับนรศักดิ์ครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับ เป็นธราทิพย์ตามวานิชครับ
โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจ สลาย
อยากให้เข้ารอบทุกคนแต่ว่าด้วยความเป็น next boss มันจะต้องแบบ มี charisma มีเสน่ห์เก่งรอบด้านต้องทำได้ทุกอย่างดังนั้นเราก็ต้อง
ใช่
เลือกคนที่ดีที่สุด
ถ้าจะชูแบบการแสดงก็คือการแสดงไปเลย ร้องก็คือร้องไปเลยน้องแบบชูทั้งสองอย่างปุ๊บเธอยังบอกเลยว่า
ใช่
ไบโพล่าหรือเปล่า
มันเดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวจะ acting คือไปให้สุดสักทางหนึ่ง
เฮ้ยเราแบบเสียใจนะเนี่ย แต่ต้องตัดอะเนาะ ใครเก่งก็ต้องอยู่ค่ะ ใครไม่เก่งก็ต้องออกค่ะ อุ๊ยแรงไหม
ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ เตรียมตัวให้พร้อม
ขอให้คนที่ถูก ขานชื่อ ยกมือขึ้น ก่อนที่จะลุกยืนแล้วอยู่กับที่นะครับผม 08 ยิมครับ ยืนขึ้นครับผม ลำดับต่อไปนะครับ 07 ครับ 07 ครับผม ลำดับต่อไป 22 ครับ ลำดับต่อไปครับ 17 ครับผม ลำดับต่อไปนะครับ 27 ครับ ลำดับต่อไปนะครับ 02 ลำดับต่อไปครับ 18 และลำดับสุดท้ายนะครับ 09 ครับ คนที่ถูกขานชื่อ แล้วยืนขึ้นทั้งหมดนะตอนนี้นะครับ คุณยังไม่ใช่บอสของเราครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับผม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ยังงงๆอยู่ค่ะ งงว่าแบบเอาเข้ารอบเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือเตรียมใจกลับบ้านไปแล้ว
เป็นข้อนี้แหละครับที่กรรมการอาจจะเล็งเห็นเราในความเป็นตัวเองครับ
ขอบคุณตัวเองที่ทำให้เต็มที่วันนี้ค่ะ
เข้ามาแล้วก็รู้สึกดีใจ
แล้วก็เลยตอนนี้ relax ก็เลยขอให้โอกาสอีกที่หนึ่งขอบคุณมากนะครับ วันนี้
การค้นหา The Next Boss ยังไม่จบเพียงเท่านี้ การแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ กับภารกิจสุดท้าทายที่รออยู่ และแรงกดดันที่มากขึ้นทุกวินาที ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและใครจะต้องพลาดโอกาสนี้ไป รอติดตามความดุเดือดความฝันของพวกเขาทั้ง 20 คนได้ในตอนต่อไป ใน The Next Boss Release Your Inner Boss
Step up, we are the boss, the next boss. Let's go! The next boss, Let's go. Oh, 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 oh. Step up. We are the boss, the next boss.